สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการด้อยค่าของสินทรัพย์ถาวรนะครับ เมื่อเรามีสินทรัพย์ถาวรเข้ามาใช้ในการดำเนินงานแล้วเนี่ย เมื่อระยะเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย สินทรัพย์ถาวรที่เราได้มานั้นอาจจะมีมูลค่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อาจจะเกิดจาก การเสื่อมสภาพลงไปของสินทรัพย์ถาวร หรืออาจจะเกิดจากความล้าสมัยลงก็ได้ เนื่องจากว่ามีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันก็เลยทำให้สินทรัพย์ของเรานั้นอาจจะล้าสมัยได้ หรืออาจจะเกิดจาก รสนิยมของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไป การเมืองเปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้สินทรัพย์ที่เรามีอยู่นั้นอาจจะด้อยค่าลงก็ได้นะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่สินทรัพย์ของเรานั้นมีมูลค่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจำเป็นจะต้องมาพิจารณากันว่าเราควรจะต้องมีการปรับมูลค่าที่เราบันทึกไว้ในสมุดบัญชีของเรานั้น ให้เป็นราคาที่เป็นปัจจุบันเมื่อไหร่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่เราจำเป็นจะต้องมาปรับมูลค่าของสินทรัพย์ถาวรของเรานะครับ เมื่อเรามีราคาตามบัญชี ของสินทรัพย์นะครับ ก็คือที่เราบันทึกไว้ในสมุดบัญชีของเรานั้น มากกว่า มูลค่า ที่คาดว่า จะได้รับ เมื่อราคาตามบัญชีที่เราบันทึกไว้สูงกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เราจะต้องมีการบันทึกด้อยค่า แต่ถ้าเกิดราคาตามบัญชีไม่ได้สูงกว่านะครับ ก็ไม่ต้องบันทึกด้อยค่าของสินทรัพย์นะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าและมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้น เราจะต้องมีการเปรียบเทียบระหว่าง2ชื่อนะครับ ก็คือ มูลค่า จาก การขาย กับ มูลค่า จากการใช้ นะครับ ถ้ามูลค่าใด2ตัวนี้นะครับ ตัวใดสูงกว่าถือเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ามูลค่าจากการขายเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ2บาท และมูลค่าจากการใช้มีมูลค่าเท่ากับ5บาท เมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้ว2มูลค่านี้นะครับ มูลค่าจากการใช้5บาทนั้นสูงกว่า2บาท ดังนั้นเราจึงนำมูลค่าจากการใช้5บาท ถือเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบ2มูลค่านะครับ เพื่อเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ และถ้าเกิดราคาตามบัญชีเนี่ยนะครับ มีมูลค่าเท่ากับ7บาท เราก็เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างราคาตามบัญชีกับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ เราจะเห็นว่า 7 บาทสูงกว่า 5 บาท ดังนั้นสินทรัพย์ของเราจะต้องบันทึกด้อยค่าเนื่องจาก ราคาตามบัญชี 7 บาทนั้นสูงกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ 5 บาทนะครับ สินทรัพย์ก็จะต้องบันทึกด้อยค่าเท่ากับผลต่าง 2 บาทนะครับ ก็คือนำ7ลบ5ด้อยค่า 2 บาท ถ้าผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะครับว่า ถ้ามูลค่าจากการขายนั้นเป็น 9 บาท และมูลค่าจากการใช้คือ 5 บาท เราเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ 9 บาทสูงกว่า 5 บาท ดังนั้นเราจึงนำมูลค่าจากการขาย 9 บาทนั้น เป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับครับ และ ถ้าผมบอกว่าราคาตามบัญชีสำหรับโจทย์ข้อนี้คือ 7 บาท เราก็นำ7ไปเปรียบเทียบกับ 9 นะครับ เราจะเห็นว่าราคาตามบัญชี 7 นั้น มัน น้อยกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ เราก็ไม่ต้องคิด ด้อยค่านะครับ เพราะว่า ราคาตามบัญชีนั้นน้อยกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ ในขั้นตอนนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับชื่อบัญชีนะครับ ว่าแต่ละชื่อนั้นมันมีความหมายอย่างไร และมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรบ้างครับ เพื่อเราจะได้นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปคำนวณการด้อยค่าของสินทรัพย์ถาวรกันนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะอธิบายก็คือ มูลค่า จากการขายครับ ที่เมื่อกี้นี้ผมได้อธิบายไปนะครับ ว่ามูลค่าจากการขายจะต้องเปรียบเทียบกับมูลค่าจากการใช้นะครับ ดังนั้นผมจะขออธิบายมูลค่าจากการขายก่อนนะครับ มูลค่าจากการขายก็คือเงินที่เราจะได้รับจากการขายนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเนี่ยคาดว่าจะขายสินทรัพย์นั้นได้600 บาท 600 บาทตรงนี้นะครับ เป็นเงินที่เราได้รับเข้ามา ดังนั้นมูลค่าจากการขายก็คือ600 บาทนั่นเอง แต่ถ้าเกิดผมเนี่ยเพิ่มเติมโจทย์เดิมขึ้นไปว่า มูลค่าจากการขายที่เราขายได้เงินมาเนี่ยคือ600 บาท แต่ เสียค่าใช้จ่าย ที่ทำให้เกิดการขายอีก10 บาท จะเห็นว่า600 บาทคือเงินที่เราได้รับมา แต่อีก10 บาทคือเงินที่เราจ่ายไป ดังนั้นเราก็ควรจะต้องนำเงิน2กลุ่มนี้นะครับมาลบกัน เอาเงินรับลบด้วยเงินที่จ่ายออกไป10 บาท ก็จะเหลือ590 590 ตัวนี้นะครับคือมูลค่าจากการขายนะครับ หรือเราอาจจะสรุปได้ว่ามูลค่าจากการขายก็คือเงินที่เราได้รับเข้ามาสุทธินั่นเองนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ขายสินทรัพย์ออกไปนะครับ เราก็อาจจะไม่ทราบมูลค่าจากการขาย แต่เราสามารถนำมูลค่ายุติธรรมนะครับ หรือ ราคาตลาด สองตัวนี้นะครับ มาเป็นราคา มูลค่า จาก การขาย ก็ได้ หมายความว่าครั้งนะครับเราไม่ได้ขายสินทรัพย์นั้นออกไปเราก็ไม่ทราบมูลค่าจากการขายแต่มูลค่าที่จะมาทดแทนมูลค่าจากการขายนั้นอาจจะเป็นมูลค่ายุติธรรมก็ได้ซึ่งคำว่ามูลค่ายุติธรรมก็คือผู้ซื้อผู้ขายนะครับตกลงที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับโดยทั้งสองฝ่ายนั้นมีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆเหมือนกันแล้วก็มีความเป็นอิสระนะครับต่อการซื้อขายก็สามารถนำมูลค่ายุติธรรมนั้นมาเป็นมูลค่าจากการขายก็ได้หรือถ้าเราไม่ทราบมูลค่ายุติธรรมแต่สินทรัพย์นั้นมีราคาตลาดที่แน่นอนมีตลาดซื้อขายกันอย่างชัดเจนนะครับเราก็สามารถนำราคาตลาดนั้นเป็นมูลค่าจากการขายก็ได้เช่นกันนะครับ มูลค่าจากการใช้นะครับ คำว่ามูลค่าจากการใช้นั้นเราจะต้องนำ ทฤษฎีทางการเงินนะครับมาคำนวณมูลค่าจากการใช้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างในการคำนวณมูลค่าจากการใช้นั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องทราบอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดนะครับเพื่อคำนวณมูลค่าปัจจุบันมานะครับว่าณปัจจุบันนั้นถ้าเราคำนวณมูลค่าที่เราคาดว่าจะได้ประโยชน์จากการใช้ในอนาคตแล้วตีกลับมาในปัจจุบันนั้นมูลค่าของสินทรัพย์ที่เรามีอยู่จะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับในขั้นตอนนี้ผมจะอธิบายนะครับว่าแล้วเราคำนวณอย่างไรบ้างที่เป็นมูลค่าปัจจุบันจากการใช้นะครับของสินทรัพย์ถาวรนะครับ